สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการ CEO Talk และผมพงษ์พสุอุณาพรหมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ และรายการ CEO Talk นี้แหละครับ จะทำให้ท่านได้มีโอกาสร่วมฟังคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งมาถามกันนะครับ และถ้าเกิดท่านเองก็เป็นผู้หนึ่งที่มีคำถาม อย่าลืมส่งมาได้นะครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้ เราจะนำมาออกอากาศอย่างแน่นอนนะครับ แขกรับเชิญคนเก่งและคนพิเศษในรายการของเรายังคงพร้อมเต็มที่ครับ ที่จะตอบคำถามของท่านผู้ชมทุกท่าน นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ เห็นใจคำถามนี้เหลือเกินนะครับ คุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าคนเราเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
เขาทำงานประจำนะคุณหมอท่านที่ถามมา แล้วเขาก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยมาตลอดระยะเวลา 10 ปี วันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีหัวหน้างานของเขาเนี่ยมาบอกว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายในส่วนงานของเขาเนี่ยมันสูง
อืม
อาจจะต้องมีการยุบรวมแผนกนะ แล้วก็อาจจะต้องมีเอาคนบางคนไปอยู่กับอีกแผนกหนึ่ง แต่ต้องมีส่วนหนึ่งเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องถูกให้ออกหรือถูกเลิก จ้างนะครับพูดง่ายๆเขาบอกว่าเหมือนกับดิฉันถูกสะกิดว่ากำลังจะให้ออกนะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีความรู้สึกเขาทุ่มเทมาตลอดเลย
Lay off ค่ะค่ะ
แต่ว่าความไม่แน่นอนในชีวิตเนี่ยก็เกิดขึ้น ตอนนี้ก็เครียด แต่เพื่อนก็มาแนะนำให้ทำธุรกิจกับกิฟฟารีนนะครับ เขาก็เลยคิดว่าดิฉันควรจะลุยไปเลยไหม ให้ลืมความเครียด หรือควรจะพักผ่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆเริ่มต้นทำธุรกิจดี เพราะตอนนี้กำลังกังวลใจอยู่มากครับคุณหมอครับ
ลุยเลยหรือว่าไปพักผ่อนนะคะ
ครับ
ถ้าถามหมอนะคะหมอให้ลุยเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนทำงาน
ครับ ครับ
คุณหยุดไปนานๆคุณฟุ้งซ่านเปล่าๆนะคะเห็นใจนะคะสำหรับปัญหานี้แล้วก็คงเข้าใจเหมือนกันว่าเจ้าของกิจการก็คงจะแบกต้นทุนอะไรๆต่อไปไม่ไหวนะคะ
อืม ครับ
สำหรับคุณที่ถามเนี่ยนะคะมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณมองแบบนี้เนี่ย คำถามที่ถามมาเนี่ยมันบอกว่าคุณเป็นคนมองอนาคตและคาดหวังอนาคตที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนสำหรับคนอย่างคุณเนี่ยคิดว่าคุณจะใช้เวลาเรียนรู้ไม่ยาก
ครับ ครับ ครับ
เร็วนะคะเพราะว่าคุณบอกเองว่าคุณเป็นคนทำงานสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจอ่ะความเป็นคนตั้งใจจริงเนี่ยจะทำให้เรียนรู้งานในกิฟฟารีนเนี่ยใช้เวลาไม่เกินอาทิตย์เดียวเลยล่ะค่ะอาจารย์เอกนะคะอาทิตย์เดียวเนี่ยเรียนรู้เรื่องโครงสร้างของสินค้าวิธีการลองสัมผัสลองใช้แล้วดูซิว่าวิธีการทำงานมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะนะคะไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่างานของ
ครับ
Giffarine คืออะไร งานชวนเรามาสร้างเครือข่ายมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีน แล้วมองเพื่อนคุยกับเพื่อนแบบชนิดไม่กดดันไม่บีบบังคับ
ครับ
ดูซิว่าเพื่อนอาจจะอยากจะเป็นคนแค่ซื้อใช้หรืออยากดูไปก่อน หรือเพื่อนอยากทำธุรกิจ แล้วก็ช่วยทำให้คนที่อยากทำธุรกิจเนี่ยทำงานเป็น
ครับ
งานแบบนี้จะเป็นงานที่คุณจะเคยคุ้นอยู่ข้อหนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ
ครับ
คุณน่ะจะเคยคุ้นกับการทำงานและมีสังคมกับคนหลายๆคน
อืม
จริงไหมคะอาจารย์เอกนะคะ
ใช่ครับเหมือนกับได้มีโอกาสร่วมงานกับคนจำนวนมากมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ คุณทำงานแบบนี้เท่าที่หมอฟัง คุณมีหัวหน้า
ครับ
คุณมีลูกน้อง คุณเรียนรู้ว่าการคุยกับหัวหน้าคุณต้องคุยยังไงคุณเรียนรู้ว่าการคุยกับลูกน้องให้ลูกน้องคล้อยตามต้องคุยยังไงนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำเป็นเวลาและเป็นต้นทุนของคุณก็คือว่าคุณสามารถคุยกับคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยให้เขายอมรับคุณได้
ครับ
กับงานที่คุณทำมา10 ปีเพราะฉะนั้นคุณจะกลัวอะไรคุณก็เริ่มต้นตรงนี้นะคะหมอแนะนำให้เริ่มต้นจากคนที่คุณรักและก็รักคุณก่อนนะคะเพราะว่ามันจะง่ายกว่าไปชวนคนที่ห่างเหิน
ครับ ครับ
เพราะคุณใหม่มาก
ครับ
ช่วงต้นๆเนี่ยแทนที่จะไปพักผ่อนเนี่ยอยากให้ศึกษา Giffarine ก่อนนะคะ ศึกษาจาก Giffarine Channel ก็ได้ ศึกษาจากเอกสารในชุดสมัครก็ได้ศึกษาจากคนที่คุณคิดว่ามาชวนคุณและเป็น
ครับ
upline ของคุณก็ได้นะคะ
ครับ
ศึกษาจนเข้าใจแล้วก็ซึมซับนะคะ ข้อแรกคุณต้องซึมซับก่อนนะคะว่า บริษัทและหมอเนี่ยตั้งใจจะชวนคุณมาเปิดบริษัทของตัวคุณเอง บริษัทของคุณจะเป็นบริษัทลูกที่อยู่ภายใต้การดูแลและความช่วยเหลือจากบริษัทแม่ท่องแบบนี้ก่อนว่าเนี่ยงานของ Giffarine คืองานเปิดบริษัทของเราเอง
ครับ
ถ้าเราอยากให้บริษัทของเราเติบโต เราต้องค่อยๆเก่งขึ้นใช่ไหม เราต้องเรียนรู้ใช่ไหม เราต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอใช่ไหม แต่อย่างหนึ่งที่หมอการันตีให้คุณก็คือคุณไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปควักเงินที่มีหรือเก็บเอาไว้นะมาใช้เลย
ครับ
นะคะ ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความเข้าใจ และบริษัทแม่ก็จะสนับสนุนคุณเองภายใต้สินค้าที่เพื่อนๆคุณ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะรู้จักใคร ก็สามารถเลือกซื้อใช้ด้วยความรักได้
ครับเหมือนเขาเป็นคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นคนเตรียมตัวนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ถึงไม่อยากให้เขาหยุด
ครับ
เพราะยิ่งหยุดยิ่งคิดมากนะคะยิ่งพักผ่อน
ครับ
คำว่าพักผ่อนคืออะไรหรอนะคะคนที่ออกจากงานเนี่ยแล้วไปอยู่เฉยๆเนี่ยจะไม่ได้เรียกว่าพักผ่อนนะคะอาจารย์เอกเพราะมันจะคิดแล้วมีความทุกข์
ครับ อืม จิตมันดาวน์ลง
คนพักผ่อนก็คือคนทำงานทุกวันแต่ได้หยุดลองวีคเอนด์อย่างนั้นแหละพักผ่อน
ครับ ครับครับ
นะคะเพราะว่าเราก็เคยอะนะคะ เคยทำงานแล้วหยุดไปนานๆนะยิ่งคิดยิ่งบ้ายิ่งคิดยิ่งเครียด
ครับ
ไม่เอาดีกว่าทำงานดีกว่า แล้วมันจะลืมความทุกข์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
คุณมีต้นทุนสังคม คุณรู้จักคนเยอะนะคะ เริ่มทำเถอะค่ะ ค่อยๆศึกษา แต่ศึกษาเนี่ยอย่าให้สะดุดนะคะ เริ่มต้นสวยๆแบบสง่างาม จำไว้นะคะว่างานนี้เนี่ยจะไม่ใช่งานที่เริ่มต้นด้วยการไปบีบบังคับคนไปตื้อคน
ครับ
ไปยัดเยียดคน เพราะว่าจะทำให้คุณเสียเพื่อนด้วย แล้วก็ไม่ได้งานด้วย งานนี้เริ่มจากการศึกษาหาความรู้ เล่าเรื่อง สร้างสายสัมพันธ์ และทำให้คนที่เขาเนี่ยรักเราอยู่แล้ว รักเรามากขึ้น
ครับ
นะคะ
ถ้าเขาจะเริ่มต้นจริงๆมีคำแนะนำหลายๆท่านบอกว่าลองงานง่ายๆก่อนนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอมองว่าสิ่งง่ายๆสัก3-4อย่างที่น่าจะเริ่มต้นได้นี่คืออะไรครับเช่นซื้อสิน
ลองใช้สินค้า
อ่าครับ
เล่าเรื่องความประทับใจจากการใช้สินค้า
ครับ
ลองไปคุยดูซิ หรือเราไปงานประชุมของกิฟฟารีนดูซิ
ครับ
มีใครบ้างที่เห็นเขาดูดี
อืม
มีใครบ้างที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จลองไปฟังเขาพูดซิว่าเขาทำงานยังไง
ครับ
เรายังไม่มีความสำเร็จจะไปชวนคนเพราะคุณเพิ่งเริ่มแต่คุณอาจจะอ้างอิงคนที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จได้ว่าที่เขาทำแบบนี้แบบนี้แล้วเป็นแล้วเราไปถึงเนี่ยเราเชื่อเราเห็นที่แน่ๆคือเราเชื่อสินค้าเพราะเราใช้เองพูดแบบนี้แหละค่ะ
ครับ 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 ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยคุณดูโทรทัศน์เห็นเขาโฆษณาแชมพูเห็นเขาโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆคุณเคยลองใช้แล้วคุณชอบไหมเชื่อว่ามีนะคะ
อืม ครับ
คุณเคยใช้แล้วชอบแล้วคุณเคยเล่าให้เพื่อนฟังไหมล่ะ
อืม
เชื่อว่าเคยนะคะเหมือนกันค่ะนะคะสินค้าของกิฟฟารินก็ไม่ได้แพงกว่าสินค้าที่วางขายในห้างร้าน
ครับ ครับ
ในวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกันคุณเล่าเหมือนเดิมค่ะนะคะแต่สิ่งที่คุณเล่าเนี่ยจะสร้างรายได้กลับมาและเพื่อนของคุณเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ก้าวเข้ามาในฐานะเจ้าของกิฟฟารินและสร้างเครือข่ายและมีรายได้กลับมาเหมือนกันนะคะ
ครับ นั่นก็เป็นคำแนะนำที่เต็มไปด้วยกำลังใจแล้วก็โอกาสที่ดีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเราเป็นนักสู้ชีวิตสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เป็นนักวางแผนเตรียมตัวล่วงหน้าขนาดนี้รับรองได้เลยว่าชีวิตมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับพบกับผมและคุณหมอต้อยได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ